I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ส่องภาพรวมหงส์แดงถึงช่วงเข้าเบรก ลิเวอร์พูลครับของเราต้องอดทนกับการออกสตาร์ทฤดูกาลที่น่าผิดหวังแต่วันสดใสอาจกำลังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้าซีซั่นนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังอย่างมากจนถึงณตอนนี้กลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วเท่าที่หงส์แดงจะกังวลได้ ในขณะที่ศึกพรีเมียร์ลีกเข้าสู่ช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์รั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนโดยมีแต้มห่างจากจ่าฝูง 15 คะแนนและก็ต่อสู้เพื่อที่จะจบท็อปโฟร์ ด้วยความคงเส้นคงวาและความน่าเชื่อถืออย่างยาวนานทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์สามารถเป็นอะไรก็ได้ แต่จนถึงณตอนนี้แม้พวกเขาจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างสบายใจแต่ผลงานในประเทศกลับน่าผิดหวังโดยความคาดหวังเหล่านั้นถูกบดบังด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่และความพ่ายแพ้ที่บั่นทอนหัวใจมาโดยตลอด ตอนนี้พวกเขาแพ้เป็น 2 เท่าในลีก 4 นัดจากฤดูกาลที่แล้วแต่ด้วยการคว้าชัยชนะนอกบ้านเกมแรกของฤดูกาลเหนือสเปอร์ตามด้วยเกมชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 ทำให้สถานการณ์ดูดีขึ้นพอสมควร ความคาดหวังก็คือพวกเขาน่าจะพัฒนาขึ้นหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกเมื่อผู้เล่นคนสำคัญจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บและพวกเขาก็จะแข็งแกร่งเหมือนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ด้วยความจริงที่ว่าการลุ้นแชมป์ในถิ่นแอนฟิลด์นั้นน่าจะจบลงด้วยดีแล้ว ตารางคะแนนก็จะบอกคุณเองว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไร เราต้องย้อนไปดูในช่วง 3 เดือนแรกของฤดูกาล 2022-2023 กันนะครับว่าพวกเขามีภาพรวมกันอย่างไรบ้าง ผู้เล่นที่ดีที่สุดลุยส์ ดิอาซคือคนที่มีไฟเต็มเปี่ยมในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นโดยดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียได้แสดงเห็นถึงพละกำลังทักษะและความมุ่งมั่นที่เพื่อนร่วมทีมหลายคนยังขาดหายไปเขาโชคร้ายในการรับบาดเจ็บในเกมพบกับอาร์เซนอลเมื่อเดือนที่แล้วแต่ก็น่าจะกลับมาทันเมื่อเกมลีก return กลับมาในวันบ็อกซิ่งเดย์ การไม่มีอยู่ของลุยส์ ดิอาซโมเมดซาลาห์ก็ก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำได้ในทันเวลาดาวเตะทีมชาติอียิปต์ทำไปถึง 14 ประตูในฤดูกาลนี้รวมถึง 7 ลูกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 ประตูในเกมพบกับสเปอร์และประตูชัยที่สำคัญที่สุดในเกมชนะแมนเชสเตอร์ลองคิดดูสิถ้าหงส์แดงไม่มีสตาร์ทีมชาติอียิปต์ซาร่าพวกเขาจะไปอยู่ตรงจุดไหน ฟอร์มยอดเยี่ยมที่สุดเมื่อพิจารณาว่าพวกเขามีเกมที่ถล่ม 9-0 และ 7-1 มันก็บ่งบอกได้หลายอย่างว่าชัยชนะเหนือแมนซิตี้ที่แอนฟิลด์ในเดือนตุลาคมนั้นก็เป็นอีกเพียงแค่เกมหนึ่งที่น่าจดจำแต่ลิเวอร์พูลมีเกมที่ตกต่ำด้วยการแพ้อาร์เซนอลในสัปดาห์ก่อนหน้า แต่ด้วยทีมที่มีเป๊ป กูเดล่าเออร์ลิง บลอส ฮาแลนด์ เควิน เดอบรอยน์และอีกหลายคนดูเหมือนจะกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อป พวกเขาแสดงเห็นถึงความเข้มข้นที่ยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งในเกมรับการทำงานเป็นทีมและคุณภาพเกมโต้กลับเพื่อทำให้ทีมแชมป์เก่าแพ้เป็นครั้งแรกในซีซั่น ประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุด ก็น่าจะไม่พ้นมือของซาลาห์ในเกมที่ชนะแมนซิตี้มันคือผลงานชิ้นเอกที่แสดงให้ถึงพรสวรรค์อันเป็นเอกลักษณ์ทั้งหมดของเขา การอ่านจังหวะการเปิดบอลยาวจากอลิซงเบเกอร์เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เขาก็ทำให้ซูเอากานเซโลเข้าบอลพลาดด้วยทักษะ จากนั้นก็ใช้ความเร็วและความนิ่งเพื่อทำประตูต่อหน้า The Kop นี่คือนักเตะที่พิเศษมาก การเซ็นสัญญาใหม่ที่ดีที่สุด แม้มันจะยังไม่พูดได้เต็มปากเท่าไหร่ แต่ก็ยุติธรรมที่จะบอกว่าดาร์วิน นูเยสได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลหงแดงได้แล้ว โดยมันมีทั้งดีและแย่ ก็ดีก็คือหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยสามารถทำประตูได้มากมาย เขามีบุคลิกและการทำงานหนัก แถมยังจริงจังอีกด้วย แต่ที่แย่ก็คือเขาประเดิมเกมแรกที่แอนฟิลด์ด้วยการเอาหัวไปโขกใส่โยคิมแอนเดอร์สัน ซึ่งทำให้เขาต้องถูกแบน3 นัด และเสียโอกาสในการสร้างโมเมนตัมในช่วงต้นของฤดูกาล แต่กระนั้นการกลับมาทำได้ถึง 9 ประตูจากการออกสตาร์ทตัวจริง9 นัด ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเกินคาด ความคาดหวังก็คือเขาดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป น่าผิดหวังครั้งใหญ่ หลังจากการฟาดฟันกับเรนเจอร์และต่อสู้เพื่อได้รับชัยชนะเหนือแมนซิตี้และเวสต์แฮมในเดือนตุลาคม ความรู้สึกหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาแพ้แบบหมดสภาพต่อฟอเรสต์ทีมบ๊วยของตารางคะแนน ฉะนั้นลบล้างการมองโลกในแง่ดีทั้งหมด และเน้นย้ำถึงความเป็นจริงที่ว่าทีมนี้ขาดมาตรฐานที่พวกเขาเคยตั้งเอาไว้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลไม่สมควรที่จะแพ้ในเกมเหล่านั้น และพวกเขาก็ไม่สามารถแพ้ได้หากต้องการประสบความสำเร็จ แง่บวกครั้งใหญ่ ยังมีบางอย่างที่ทำให้อุ่นใจเกี่ยวกับการที่ลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยคว้าชัยชนะ 5 เกมติดต่อกัน หลังจากแพ้นาโปลีแบบหมดลูกที่อิตาลีในนัดเปิดสนามกลุ่ม A ฟุตบอลยุโรปมักจะให้ผ้าห่มพื้นอบอุ่นแก่หงแดงอยู่เสมอ ท่ามกลางปัญหาภายในประเทศ และเป็นเรื่องยากที่จะไม่ตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ล้างตากับเรอัลมาดริดในช่วงปีใหม่ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ มันจะยุติธรรมที่จะบอกว่าฮาร์วีย์ เอลเลียตได้ก้าวขึ้นมาเป็นความหวังของทีมอย่างเป็นทางการแล้ว โดยดาวเตะในวัย 19 ปีเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ได้ลงเล่นทั้ง 22 เกมให้กับลิเวอร์พูลในทุกรายการของซีซั่น และยิ่งไปกว่านั้น เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีกว่าใครภายในทีมหงแดงอีกด้วย ไม่ว่าจะเล่นแบบกองกลาง3คน หรือประจำการทางกราบขวาในระบบ 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 เกมของวัยรุ่นรายนี้ก็ดูเหมือนจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ไม่แปลกใจเลยที่เป๊ปไลเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปจะเรียกเขาว่าเพชรเม็ดงาม ควรดีกว่านี้ มีผู้เล่นหลายคนที่น่าจะตกอยู่ในหมวดนี้ ฟอร์มของเวอร์กิล ฟานไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน และโจโกเมส มีดีบ้างแย่บ้างสลับกันไป ในขณะที่แอนดี้ โรเบร์ตสันและติอาโก อัลคันตาราพบว่ามันยากที่จะใส่เกียร์ 5 แต่คำตอบที่ชัดเจนก็คือฟาบินโญซึ่งพบกับความยากลำบากในแดนกลางของลิเวอร์พูลและบีบให้เจอร์เก้นคล็อปต้องเปลี่ยนระบบ ในขณะที่เขามองหาช่องว่างในโครงสร้างของทีมของเขา สิ่งที่น่ากังวล ประเด็นก็คือกว่า1 ใน 3 ของฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับการต่อสู้เพื่อตำแหน่งท็อปโฟร์ความคิดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์นั้นกลายเป็นเรื่องเพ้อฝัน หงแดงตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลถึง 15 แต้ม แต่ก่อนอื่นทีมของเจอร์เก้นคล็อปต้องกลับมาอยู่ในสภาพของท็อปโฟร์ให้ได้เสียก่อน และด้วยการที่สเปอร์เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมมาถึงนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวยังคงวนเวียนอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้การแข่งขันดูดุเดือด พวกเขาตามหลังทีมอันดับที่ 4 อยู่ถึง 7 แต้มในช่วงพักเบรกโดยมี 1 เกมอยู่ในมือ งานของเจอร์เก้นคล็อปดิมาฮามันอาจไม่เห็นด้วย แต่ความเป็นจริงก็คือเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้อยู่ในสถานะที่กดดันอะไรจากเจ้าของทีมลิเวอร์พูลเลย มีการยอมรับแล้วว่าฤดูกาลนี้พวกเขามีปัญหา เนื่องจากตารางที่อัดแน่น และวิธีหงแดงมีลุ้นถึง 4 แชมป์ในฤดูกาลก่อน แน่นอนว่าผู้จัดการทีมทำสิ่งที่ผิดพลาดไปบ้าง การเลือกทีมของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและการนำเจมส์มิลเนอร์ลงเล่นแบ็คขวาที่กูดิสันพาร์คไม่น่าประทับใจเลย แถมวิธีที่ลิเวอร์พูลเล่นก็ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับสมาธิและการเตรียมตัว แต่พวกเขาก็มีเกมที่ชนะ 9-0 และ 7-1 จากนั้นพวกเขาก็ชนะซิตี้และสเปอร์ และพวกเขาก็เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย เกมที่เหลือโดยเอาชนะนาโปลีทีมจ่าฝูงของศึกกาลโชซิลาอิตาลี พวกเขารู้ว่าจำเป็นจะต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ และเมื่อผู้เล่นกลับมาจากพักเบรกฟุตบอลโลก เจอร์เก้นคล็อปจะได้รับการสนับสนุนที่เต็มที่เพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับ ลิเวอร์พูลเอโคได้ทำการเปิดเผยว่าฮาร์วีย์ เอเลียตกองกลางดาวรุ่งในวัย 19 ปีของลิเวอร์พูลได้กลายเป็นมิดฟิลด์ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครึ่งฤดูกาลแรกไปแล้ว หลังจากเจ้าตัวมีค่าเฉลี่ย XG Build Up หรือการเซตบอลที่ทำให้มีโอกาสทำประตูมากที่สุดในอันดับต้นๆของผู้เล่นในลีกเลยทีเดียว ซึ่งเควิน เดอบรอยน์จากแมนซิตี้ยังคงตามหลังฮาร์วีย์ เอเลียตอยู่ที่ค่าเฉลี่ย 0.12 ต่อ 90 นาที โดยสำหรับ GX Build Up ในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะมีการจับบอลโดยเฉลี่ยมากกว่าเนื่องจากค่าเฉลี่ยการครอบครองบอลที่สูงกว่าแมนเชสเตอร์ก็ตาม แม้จะเสียเปรียบเรื่องสรีระร่างกายไปหน่อย แต่ก็ถือได้ว่าเอเลียตมีจุดเด่นอื่นๆที่กลบสิ่งนั้นได้ดีเลยทีเดียว และตอนนี้เริ่มที่ค่อยๆจะฉายแสงออกมาแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดแล้วสำหรับเบนดกในวัย 17 ปี หลังจากใช้ 20 นาทีในการโชว์ลีลากระชากเลือดของเขาในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ในการดวลจุดโทษในศึกคาโรคัพที่ผ่านมา และเกมที่หงแดงเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 3-1 ในค่ำคืนวันเสาร์ดาวรุ่งรายนี้ก็มีชื่อเป็นตัวสำรอง แม้จะไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าแสงของโอกาสที่ส่องไปถึงตัวเขานั้นณเวลานี้มันเริ่มมีมากแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่ากลายเป็นดาวรุ่งของทีมหงแดงที่กำลังพุ่งแรงที่สุดคนหนึ่งและแซงหน้าดาวรุ่งคนอื่นและน่าจะได้รับโอกาสใกล้เคียงกับสเตฟานบาเซติเพื่อนร่วมทีมในวัย 18 ปีจากอะคาเดมี่ของศูนย์ฝึกของพวกเขาอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสก่อนหน้าเขาได้ไม่นานอย่างที่บอกไปนะครับแม้จะไม่ได้ลงเล่นเลยในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ดูจากทิศทางของโอกาสและก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เราจะได้เห็นเขาลงสนามกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมากยิ่งขึ้นและอาจจะขึ้นอยู่กับโอกาสได้รับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนในการแข่งขันต่างๆสำหรับฟุตบอลถ้วย แต่ด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมที่ติดตัวมาในพรสวรรค์ของเขาและความสามารถที่มีอยู่ทำให้เขาได้รับความสนใจจากเจอร์เก้นคล็อปแทบที่จะในทันทีที่เห็นเขา แต่ก่อนหน้านั้นเปเปลินเดอร์ที่เป็นผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของเบนดกและการพัฒนาของเขามาตลอดนับตั้งแต่ที่ก้าวเข้ามาในรั้วอะคาเดมี่ของศูนย์ฝึกสโมสรในเดือนมีนาคมในปี 2022 จากการคว้าตัวมาในราคาเพียงแค่ 600,000 ปอนด์จากสโมสรเชลติกแม้จะอายุเพียงแค่ 17 ปีแต่ด้วยความสามารถของเขาอันน่าทึ่งอย่างมากและได้รับการพูดถึงจากทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรลิเวอร์พูลว่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของหงแดงต่อจากฮาร์วีย์ เอเลียตอย่างแน่นอนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเบนดกในวัย 17 ปีเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 17 พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ